บทที่1 4บทสวดมหาสมัยสูตรเอวาเมสุตังเอกังสมายังภะควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเคนัสสติงปัญจมัติหิพิคุสเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยภูเยนะสนิปติตาโหติภะควันตังทัศนายะพิขุสังคัญจาอัตโคจตุนังสุทธาวาสกายิการังเทวานังเอตตทัโหศิอะยังโพภะควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิง มหาวนเนมหาตาพิกุสังเคนะสัตติงปัญจมตเตหิพิกุสเตหิสัพเเหิวะอรหันเตหิทัาสหิจโลกะธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหอนติภักขวันตังทัศนายะพิกุสังคัญจะยานูนะมนยยมปิเยนะตนาาเตนะปะเย พระวันตังทัศนายะพิคุสังคัญจะยานูณะมยยมปิเยนะพระขวาเตนุปสังเกมยามะอุปสังกมิตตวาพระขวตัตโตสันติเกปาเจกคาถาภาเสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยยถาปินามะพระวาปุริโสสัมมชิตังวาภาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาภาหัางสัมมิเฉยะเอวเมวสุทธาวเสสุเทเวสุอันตริหิตาพระวัตโตปุรโตปาตุประหังสุอัตโคตาเทวตาพระขวันตังอภิวาเทตะวาเอกัมตังอัถังสุเอกันตัง กิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิมหาสมัยโยปวนสมิงเทวกายาสมคตาอาคตมหะอีมังธรรมสมยังทักิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิตตระพิขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนชุกมะกังสุสาลริทัยอีวะเนตานิฆะเหตวายอินทริยานิรขันติปันทิตาติ อตโควปราเทวตาภะควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิีเชตวาขีหลังเชตวาปาลีขังอินทขีหลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตะโควปราเทวตาภะควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทังสรนังคตาเสนเตคมิสันติอปายยะปูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อาตโขภควาภิกุลมันเตศเยปูเยนะพิกขเวทัสสุโรกัตาตูสุเทวตาสันนิปฏิตาหวติตถาคตังทัศนายาภิกุสังคัญจักเยปิเตพิกขเวอเหสุงอติตมัทานังรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพควันตานังเอตปพระมายวะเทวตาสันนิปฏิตาเหสุงเสยถาปิมายังเอตารหิเยปิเตพิกขเวพระวิสันติอนาคตมัทานังรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพควันตานังเอตปพระมายวะ เทวตาสันนิปฏิตาพระวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตาะหิอาจิคิสามิพิขเวเทวกายานังนามามิกิตายสามิพิขเวเทวกายานังนามามิเทศิสามิพิขเวเทวกายานังนามามิ <c oughs> ตังสุนาถาสาทุกลางมนาสิกโรถาาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตพิกูพระวัตโตปจัจโสสูงพระขวาเอตะทัโวจัก สีโลกมนุกัสสามิยัตถภูมมาตัทสิตาเยสิตาคิริขพลังปะหิตตาสมาหิตตาปุถุสีหาวัสลีนาโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะนาสาสุทธาวิปสันนมนาวิลาปิโยปัญจสเตยัตวาวเนกปิละวัฒเวตโตอมันตยิสถาสาวเกสะเสนระเตเยวกายาอภิกันตาเตวิชานาถพิขวโวเตจอาตปะมะกรุงสุตตวพุทธศาสนงเตสามปาตุระหุญาณนางอมนุสานาทสนัง อเปเกสตตะมัทขคุงสหัสสังอาทสติริงสตังเอกสหัสสานางอมนุสานัตมัทสุงอเปเกนันตะมัทขคุงที่สาสภาภปุตตาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานะจักคุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสสาเสนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถพิกโวเยโวหังกิตยิสามิขีราหิอนุปุพพโสสัตตสหัสสาวยขาปุมากะปิละวัตวา อิติม se ันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสินโนโมทัมานาพิกามุงพิกุนังสมิตติงวนางชาสาหัสสาเหมมาวตายขานานตตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสินโนโมทัมานาพิกามุงพิกุนังสมิตติงวนางสาตาคีราติสหัสสายะขานานตตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสินโนโมทัมานาพิกามุงพิกุนังสมิตติงวนาง อิเจเตโสรสสหัสสายักขานานตะวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวณะวันโตยสสษีโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนางเสมิติงวนางเวสามิตตาปัญจสตายัขานานตะวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวณะวันโตยศสษีโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนางเสมิติงวนางกุมภิโรราชักหิโกเวปุลรสะนิเวสนังปิโยนางสตะสหัสสงยักขานางปะยิรุปาสติกุมภิโรราชักหิโกโสปะคาเสมิติงวนาง ปุร <ion> um an ิมันจะที่สังราชาทัาตารัโถปสาสติการทัพพานังอธิปติมหาราชายศสิโสปุตตาปิตสัผ้าโวยินทัมานามาระลาอิทิมโตชุติมโตวันณวันโตยศสิโนโมทัตมานาพี่กามุพี่ขุนังเสมิติงวนังทักขีนันจะที่สังราชาวิรุละโหตับปสาสติกุมพันธานังอธิปฏิมหาราชายศสิโสปุตตาปิตสะผ้าโวยินทัมานามาภพลาอิทิมโตชุติมโตวันณวันโตยศสิโน โมทัมานาพิกามุงพี่ขุนัางเสมิติงวนางปฉิมันจะที่สังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพาวอินทัมนามาภราอิติมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทัมานาพิกามุงพี่ขุนัางเสมิติงวนางอุตรันจะที่สังราชากุเวโรตปัสสาสติยักษานังอธิปฏิมาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพาวอินทัมนามาภลา อิติมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทะมานาพิกามุงพิกุนังเสมิติงวะนังปุริมะทิสังทตตรัตโถท,ทักคีเนนะวิลุละหะโกปัฉิเมนะวิลูปักโข,ขกุเวโลอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสัมมันตาจาตุโลทิสาทัฏฐานะมานาทังสุวเนกปิละวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาภูวัญจะนิกาสถา,ามายากุเตนทุเวเตนทุวิปูจะวิปูโตสหจันทโนกามะเศโถจักกินุกันทุนิคันทุจ,จ,จัก ปนาโทโอปะมัญโยจากเทวสุตโตจะมาตริจิตเตเสโนจากคันทัพโพนโรราชาชโนสโพอาภูปัญจสศิขโขเจวติมพระรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะา,าชาโนคันทัพพาสหาราชุภิโมทมานาพิกามุงพิกุนังเสมิติงมนังอาถาภูนาภาษานาคาเวสา,า,สาราสหาาตัจกากัมพระลัศตลาอาภูปายคาสหยา,าติภิยามุนาทัตลาลธาจะอาภูนาคายาสสิโน เอราวัโนโมหานาโศโปาคาสมิติมวนางเยนาครา,าเชสหาสาหันติทิพาทิชาปัขิวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนมัชชปตาจิตลาสุปนาอิติเตสนามังอภย,ยันตทานาครา,าชาามาสิสุปนโตเขมามะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวะยันตานาคาสุปนาสรารนามังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเธนะสามุทังอสุราสิตา พาตาโรวาสวัสเสต,เตอิทิมตโตยัสสิโนกาลกันชามหาพิสมาอสุราธานเวขา,าเวปจิตติสุจิตติจปะปหาราโทนมุจิสหะสตัญจะพริปุต,ตานังสัพเทเวโรจานามกาสันในหิตวาพรลิงเสนางลาของพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัันเตที่ขูนางสมิติงว่านางอาโปจะเทวาปัท,ทวีจะเตโชวาโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสมโมจยศสาสหะ เมตตาการุณากายิกาอาคูเทวยสายัสสินโนทเสเตทศตา,ากายาสาเพนานัตตะวน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทมานาพิกามุงพิกูนางเสมิติงวนางเวณทูจะเทวาสหาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทัสูปนิสาเทวาจันทม,มาคูปุรคกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรคกิตานกขตานิปุรคกิตาวาอาภูมันทะวละาหกาวาสูนังวสโบเศโถสักโกปาคาปุรินทโธ ทสเสตท์ถาสัธากายาสเพนานตะวัน,นิโนอิติมันโตชุติมันโตวนะันะวันโตยัสสินโนม,มุทะมานาภิการรงภิกขุนางเสมิติงวะนางอัฐาภูสหภูเทวาชาละลักมคีสิขาลิวะอริจกาจะโรชาจะภูม,มาปุาพาสีโนวรุณาสหาธรรม,มาจะอาจุตตาจะอเนชากาสุเลยะรุจิลาอาคูอาคูว,สวัสวะเนสีโนท้าเสตท์ถาสัธากายาสเพนานตะวัน,นิโนอิติมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสิโน โมทัมานาพิกามุงพิกุนังเซมิติงวะนังสมานามหาสมานามนุสามานุสุตตมาคิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหรโยเทวเยจาโลหิตาวสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวยะสิโนทัเสเตทัสถากายาสัพเทนานตะวันิโนอิทิมโตชุติมัโตวันวันโตยะสิโนโมทัมานาพิกามุงพิกุลังเซมิติงวะนังสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคะนัสสาสหะ โอทาตขยหาปาโมคขาอาปูเทวาวิจักขนาสัทามัตตาหารักชามิสกาจายัสสิโนตาณยังอาคาปัชุุโนโยทิสาอภิวสติทเสเตทัศทากายาสัเพนานัตตะวนิโนอิทิมโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังเสมิติงวนางเขมิยาตุสิตายามากันกัตกาจายัสสิโน สัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิม,มานรติโนอาคูอัถาคูปรินิมิตาถ้าเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตะวน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสิโนโมทมามนารรมพิกัมุพิกูนังสิมิติงวนางสัตเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตะวน,นิโนานามันวะเย,ยนะอาคันชุงเย,ยจันเย,ยสัทิสาสหาปะปวุทธะชาติมัคขีลังโอคาติน,นะมานาสวางังทักเขโมฆตตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุภาม,มาปรมตัตโตจะปุตตาอิทิมาโตสหสันนังกุม,มารโรติสโสจะโสปาคาัสมิติงวะนังสหัสสะพระมะโลการนังมหาพรมาพิติทติอุปปปโนชุติมันโตชิดพิสมากายโยยัสสิโสทระเศรษฐอิสราอาคูปจเจกับวะสวัติโนเตสันจมะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภพิกันเตสินเทเทเวสัพ,พระม,มเกยม,มาลเกษนาอภิกรรมีปสัสสะกัน,นหัสสะมันที่ยัง เอถะกันนะหตถะพันธะตาเคนะพันธะมัตุโวสัมมันตาปริวาเลถมาโวมุจิถะโกจินังอิติตถามหาเสโนกันนะหะเสนังอเปสยิปานินาตาละมาหจัสรังกตะวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคฐานยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังขุโธอัศยังวเสตันจัพพังอภินญายะวะวิตะวานะจักขุมาตโตอมัตติยิสถาสาวเกศาสนระเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถพิกโวเตจะอาตปะมะกะลงทุสุสตาวาพุทธศักศาส,าสานังวีตาราเคหิปากามงเนสังโรมมัปิอินเชย,ยุงสัพเพวิชิตาสังคามาพยาติตายาสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวากาเตชะเนสุตาติบทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชยสิทธิหิธิมหาคุณาปรมิตรปุญญาธิกาลัสะ สัพพันตรายะนิวารณาสัมมัสฐะพะคะวโตอรัตโตสัมมาสัมพุทธสสะทวัติงสัมมาหปุริสละขณานุภาเวนะอสศีเตยานุพยัญชนานุภาเวนะอัถุตตะละสตมังคะลานุภาเวนะฉับพันนัลังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัศปรมิตานุภาเวนะทัศอุปปาลมิตานุภาเวนะทัะปรมัตตปาลมิตานุภาเวนะสีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพระลานุภาเวนะเยยยยธรรมานุภาเวนะจะตุลาสีติสหัสสะธรรมะขันธานุภาเวนะนวโลกุตระธรรมานุภาเวนะอัถังคิกะมังคานุภาเวนะอัถะสมาปฏิญานุภาเวนะชละพิญญานุภาเวนะจตุสัจาญาณานุภาเวนะทัศพรญานานุภาเวนะสพัญยุตญานานุภาเวนะเมตากับนามุพิตาเปกานุภาเวนะสพะปริตานุภาเวนะ รัตนตยะสารนานุภาเวนะตุยหังสัพพะโลกะสตุยหังสัพพะโลกะโสกุปทวะทุขะโทมณสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพะสังกปาตุยหังสมิชันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสตตะวสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสะอากาสะปัปภะตวะณภูมิคังคามหาสมุทารักกาเทวตาสถาตุมเหออันรักขันตุ พระวัตุุศพพมังคลังลักขันตุศพเทวตาัพพรพุทธานุภาเวนะสัทถาโสตีพระวันตุเตพระวัตุุศพพมังคลังลักขันตุศพพเทวตาศพพธรรมานุภาเวนะสัทถาโสตีพระวันตุเตพระวัตุุศพพมังคลังลักขันตุัพเทวตาศพพสังฆานุภาเวนะสัทถาโสตีพระวันตุเตนักขตะยะขะภูตานังปาปักขะวินิวารณาปริตัสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปทเวนะขตะยะขะภูตานังปาปกขะหนิวารณาปริตรสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปเทเวนะขัตตยะขับภูตานังปาปะขะนิวารนาปริตตานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปเทเวบทที่16พัทเทกะรัตคาถาอติตังนานวะครเมยะนับปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยทาตีตำปะฮีนันตังอปัตตญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลักไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปจ,จุปันนันจะโยธรรมังตัฏฐะตัฏฐาวิปัสติอสังหีรังอสังกุป,ปังตังวิธามนุภาโรหเยกบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอแงไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นหนึ่งหนึ่งให้ปลุกโลงเถิดอาเเชวะกิจ,จะมาตัปังโกชัญญามรณะนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะอิโนสังฆรันเตนะมหาเสนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตะมะตันทิตังตังเวพาเทกละตโตติสันโตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกปปติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีนแ้แลบทที่17อัภินหะปจเวขนะปาราชะาชลาธโมมหิชะลังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พระยาธิธโมมหิพยาธิงอนติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธโมมหิมรณังอนติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจัจากต้องได้พระพรจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมะสะโกมหิกรรมะทายาโทกรรมะโยนิกกรรมะพันทุกรรมะปฏิสละโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกริสามิกรรละยานางวาปาปักกังวาตสะทายาโทภวิสามิเราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิปะพินหังปจเวกิตรพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด